ฮักมันฮักมันฮักฮูบ่ กะมันลงมันลงมันลงฮูบ่ กะมันฮักมันฮักมันฮักฮูบ่ กะมันลงแล้วมันลงมันลงฮูบ่ กะมันฮักมันฮักมันฮักฮูบ่ กะมันลงมันลงมันลงฮูบ่
ผมว่าเขาถ่ายทอดความเป็นอีสานได้ดีนะครับ ทั้งด้านวัฒนธรรม ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องธรรมชาตินะครับ แล้วก็ภาษาถิ่นนะครับที่ออกมาให้มีความสุขนะครับสำหรับคนที่ชมนะครับ ข้อสำคัญก็คือเขาเขาเอาคำว่าฮักหรือความรักเนี่ยนะครับ มาพูดถึงคนหลาย ๆ หลาย ๆ ช่วงวัยนะครับ แล้วก็มาเล่าเรื่องราวนะครับ อย่างต่อเนื่อง ผมว่าความสุขตรงเนี้ยนะครับ ต้องคนอีสานแล้วก็คนอุดรเนี่ยต้องไปช่วยให้กำลังใจ แล้วก็มาช่วยกันดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของอาจารย์วรวุฒิด้วยครับ
รู้สึกว่าหนังนี้สื่อสารในความเป็นภาคอีสานได้ดีมากก็คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่สื่อสารออกมาทำให้รู้สึกว่า เอ้ย อีสานเรามีอะไรแบบว่าให้ อ่าเขาเรียกว่าเรียนรู้หรือว่าสืบทอดกันต่อไปเยอะมากทางใช่ใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าชื่นชอบอยากจะชวนคนมาดูกันเยอะๆไงจังใดกะฝากหนังเรื่องนี้เนาะกับสุคูสุคนนะคะแบบมาอุดหนุนหนังไทยกันหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สนุกดีครับ เป็นหนังเกี่ยวกับ ความรักอีสานแล้วก็ ภาพมันบ่งบอกถึงความเป็นอีสานวิถีชีวิตด้วยครับ ก็ดีดีดีมากๆครับ คนที่จะเข้ามาชมก็แนะนำว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีมากครับ
สนุกดีค่ะเรื่องนี้มันก็มันก็ปนๆกันไปทั้งเรื่องมีทั้งตอนที่แบบเป็นความรักของใสๆซึ้งๆใช่ค่ะ ตอนฮาก็ฮามากเลยค่ะ
ก็ได้แบบชื่นชอบแบบความรักวัยเด็กอะค่ะแบบอินดีอะ <laughs> อินมากอะแบบน่ารักอะแบบกุ้งกิ้งแบบสไตล์มีแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็น่ารักดีค่ะแล้วก็เห็นแบบเออแบบภูมิปัญญาของเราอะค่ะ ได้แบบ
ในความเป็นอีสานใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบ
เราอาจจะไม่ได้เห็นแต่เราก็ได้เห็นในเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แบบรู้สึกแบบอบอุ่น
โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของอีสานค่ะที่หายไปตั้งนานแล้วแต่ ผู้กำกับได้ทำหนังที่ขึ้นมาให้เราได้ กลับมาดูว่า แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงวัฒนธรรมเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ภูมิใจด้วยที่ส่วนตัวอยู่อุดรพิษก็เขาไปถ่ายทำอยู่อุดรพิษก็ค่ะ
สนุกมากค่ะ ได้เห็นบรรยากาศวัฒนธรรมคนพื้นเมืองอีสานบ้านเฮานะคะ เราได้ระลึกรำลึกถึงสิ่งดีๆ ของคนอีสานนะคะ ทุก action สนุกมากแล้วก็มีความสุขนะคะ ได้หัวเราะกันทั้งเรื่องเลยค่ะ แล้วก็วิถีชีวิตของคนอีสานนะคะ เราได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ได้มีความรู้ด้วยมีความสนุกสนานด้วยนะคะ
ก็เป็นหนังที่ดีเลย แล้วก็เป็นหนังที่แบบว่า แสดงถึงความรักอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะทำให้เราแบบว่าซึ้งแล้วก็อินไปด้วยอะค่ะ
เป็นหนังที่อบอุ่นแล้วก็สะท้อนถึงความเป็นภูมิเป็นภูมิปัญญาของภาคอีสานนะคะ รู้สึกแบบ คือบ้านเราอ่ะเนาะแบบรู้สึกดีแล้วก็อบอุ่น รู้สึกแบบ ทุกอย่างดูสบายสบายรู้สึกเข้าถึงอารมณ์มากเลยค่ะ
สิบหก มีนาคมนี้ครับ เริ่มฉายหนังฮักมั่นเป็นมือแรกแล้วก็ตลอดไป ผมอยากให้มันอยู่ฮอดสงกรานต์เลยนะครับ มาซอยสนับสนุนหนังอีสานบ้านเฮาครับ ฮักมั่น in my hometown เฮ้ รู้ยัง
เจ้าก็เอาแม่ ข้อยก็เอาลูก เฮาเป็นดองกันตั่วหนิ
เจ้าสิเป็นลูกเขยเด้อ
ซั้นเจ้าก็เป็นพ่อเฒ่า
อืม
พ่อเฒ่ากินปลาเค็งครับ
อืม โอ้ย thank you หลายๆเด้อ
รักนะจุ๊บจุ๊บ